พี่ๆขามาพบกันนะคะพี่ยามเย็นนะคะพี่มาชมไลฟ์สดนะคะพี่ช่องเก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะมาชมชิ้นแรกก่อนนะคะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่ค่ะเป็นตะกรุดนะคะพี่ตะกรุดนะตะกรุดม้วนนะคะพี่ตะกรุด ตะกรุดเงินม้วนนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อกวยนะมีคำเขียนบอกว่าหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่อุ้ยขออภัยจ้ะนี่จ้ะพี่เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ขานี่เนื้อเงินนะม้วนแบบนี้นะคะพี่ขา ม้วนแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่อ่อนๆนี้เป็นเงินนะคะพี่อ่ากล้องมันไม่ค่อยชัดเลยค่ะพี่แป๊บนึงนะคะนี่ค่ะชัดแล้วนะคะพี่นี่ต้องอยู่ระดับนี้เนาะพอดีครั้งแรกเลยอะค่ะพี่นี่ลูกค้าท่านใดนะคะพี่สนใจพระร้านนั้นนะคะพี่ทักสอบถามกันได้เลยนะคะพี่เก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องฝากเบอร์โทรนะคะพี่ขาศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่นี่จ้ะพี่นี่ตะกรุดนะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะวันนี้นะคะพี่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกเลยนะคะอ่าถ้าไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้สวยงามนะคะพี่ อ่าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อไปนะคะพี่เป็นพระนาคปกนะคะพี่ ลพบุรีนะคะพี่เป็นสนิมแดงนะคะพี่ขาเป็นสนิมแดงนาคปกลพบุรีนะพี่สามารถแคปภาพนะคะส่งข้อความทางไลน์นัดได้เลยนะคะพี่ ลพบุรีนะคะพี่ขาจ้ะนี่นาคปกสนิมแดงนะคะพี่ ขออภัยนะจ๊ะเดี๋ยวตั้งมือให้ถูกต้องก่อนนี่จ้ะพี่นี่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ถ้ากล้องสดมันปรับไม่ได้แล้วจ้ะพี่ได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะกล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะเช่นกันค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ต่อมามาชมพระสมเด็จนะคะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะพี่เกศชัยโยนะคะพี่นี่แตกลายงาสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะพี่คะนี่จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่จ้ะเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ ภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะคะพี่อันนี้สมเด็จวัดเกรดนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะเป็นบางขุนพรหมนะคะพี่ เป็นบางขุนพรหมนะคะพี่ขานี่บางขุนพรหมนะคะ กุเก่านะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยเนื้อเก่าๆนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถสอบถามเพิ่มเติมจากนัดได้เลยนะคะ จ้ะพี่ ชัดไหมคะพี่นี่ชมดูนะคะนี่จ้า อ่า บางขุนพรหมนะคะพี่สแคปภาพส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะคะพี่ขาจ้ะสแคปภาพส่งข้อความทางไลน์ร้านนัดได้เลยนะคะพี่ทักสอบถามกันได้นะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะยามเย็นๆนะคะพี่นัดว่างนะจะมาพบปะกับพี่ๆทุกวันเลยนะคะพี่ราคาสูงไปยังไงนะคะพี่สามารถต่อรองได้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่ขาต่อมานะ ฝากพี่ๆกดหัวใจนะจ๊ะพี่นะคะ ให้แม่ค้านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่หลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ อี พี นี้นะ อ๋อไม่ใช่ อี พี ค่ะ นั้นกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะนั้นก็ลืมทุกทีเลยนะคะ พี่ใต้ฐานนะคะ พี่ใต้ฐานจะมีรอยเหล็กจานนะ แต่อาจจะไม่ชัดนะคะ พี่ยังตั้งกล้องไม่เก่งเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนตั้งกล้องเก่งๆแล้วจะซูมให้พี่เห็นนะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานี่จ้าองค์นี้นะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะ พี่ถ้าพี่ๆนะคะ ว่างตอนเย็นนะคะ เข้ามาพบปะนะคะ พี่นี่ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ พี่เก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องนะคะ พี่ขานี่จ้าถ้าว่าปกตินะคะ พี่ช่วงเช้านะ จะพบเจอกันที่ช่องนัดเลยนะคะ พี่เป็นตาม อี พี เลยนะคะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกเลยนะคะ พี่นี่ ไลฟ์สดๆกันเลยนะจ๊ะพี่พิมพ์ข้อความทักทายกันมาได้นะจ๊ะชอบองค์ไหนถามได้นะจ๊ะต่อมาเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่ขาเป็นแหนบนะคะ พี่สามารถติดเสื้อได้นะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ พี่สองห้าหนึ่งห้าหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่ สวยงามค่ะ พี่เป็นของเก่าค่ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่ฟรีทั้งจัดส่งทั้งเงินสดและปลายทางนะคะ พี่องค์นี้เจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะต่อรองได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ชอบทักได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะทักได้เลยนะคะ พี่ขาต่อมานะจ๊ะนี่จ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะ พี่อันนี้หัวเรือนะคะ นี่จ้า ตรงสังคติตรงนี้นะคะ พี่เขาแปะทองมาแบบนี้นะคะ พี่นี่สวยงามนะคะ พี่ หลวงปู่ทวดสวยนะพี่นะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะ พี่ขาจ้ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะ พี่ นี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่จ้ะ ต่อมานะคะ พี่ชมรายการต่อมานะ เป็นใบเสมานะคะ พี่หาใบเสมานะคะ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะ พี่ปีหนึ่งห้านะคะ เนื้อนวะนะคะ พี่ปีหนึ่งห้าจ้ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะ พี่ปีหนึ่งห้านะคะเลี่ยมวินเทจนะคะ พี่จ้ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะนี่จ้ะองค์นี้เลี่ยมวินเทจนะพี่นะ องค์นี้เลี่ยมวินเทจ นี่เลี่ยมวินเทจมานะคะ พี่ขาสวยงามนะคะ พี่ถ้าพี่ชอบเนื้อนวะนะคะ องค์นี้สวยมากจ้ะแล้วก็มีองค์เปลือยนะคะ พี่องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะ มีถึงสององค์นะคะ พี่พี่ชอบองค์ไหนทักสอบถามนัดได้เลย องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ พี่ผ่านพิธีใหญ่นะคะ พี่ขา นี่จ้ะ อ่าเดี๋ยวนัดจะเอาวันหลังนะคะ จะติดกล้องมาด้วยจะซูมให้พี่เห็นนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ พี่ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ปกตินะคะนัดจะไลฟ์ผ่านช่อง YouTube นะคะ พี่อันนี้ไลฟ์สดนะพี่นะนี่จ้ะ อันนี้เช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยเช่นกัน อันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะ พี่ขาเนื้อนวะนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ นวะนะคะพี่จะค่อยๆค้ำลงนะคะแต่ว่านัดใส่ถุงฟิล์มไว้นะคะพี่เพื่อจะรักษาผิวพระเดิมๆนะคะพี่นี่เช่นกันนะคะพี่อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะแพงไปหรือยังไงพี่สามารถต่อรองนัดได้นะคะพี่ขาฝากช่องทางติดต่อนะคะพอดีลืมเอาที่สแกนมานะคะพี่เพิ่มเพื่อนนะคะด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะพี่ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกเก้านะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดค่ะ นะคะพี่หลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกนะคะพี่ อันนี้เป็นปีโทษนะคะมอง ปีสามสองจ้ะพี่จ๋าสามสองนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นทองแดงนะคะพี่พี่ท่านใดอยากเก็บนะเก็บได้เลยนะจ๊ะเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อมานะจ๊ะพี่ นี่สวยพี่สวยจริงเลย เป็นจอบใหญ่นะคะพี่ค่ะไม่ชัดเจนพี่สามารถ โทรมาสอบถามนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์นัดได้เลยอันนี้เป็นจอบใหญ่นะคะพี่อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ ชิ้นนี้นะคะองค์นี้นะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะนี่จ้า จ้ะพี่นี่ กดหัวใจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นแหลมฟ้าผ่าจ้ะพี่ เป็นแหลมฟ้าผ่าจ้ะพี่นี่ แหลมฟ้าผ่านะคะพี่กิ่งแหลมฟ้าผ่านะคะพี่ขานี่ ไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมเขาแกะทองหรือแกะเงินออกหรอพี่แต่เป็นเลี่ยมมาแบบนี้เป็นแหลมฟ้าผ่านะพี่นะนี่สวยงามจ้ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยจ้ะ รายการต่อมานะคะพี่เป็นหมากทุยนะคะพี่หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่หานี่เป็นหมากทุยนะคะพี่เป็นเครื่องรางของทนสิทธิ์นะคะพี่หานี่หมากทุยนะนี่ นะคะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยแคปภาพนะคะส่งข้อความทางไลน์ได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีไลน์นะคะหรือว่าถ้าไม่ได้เล่นไลน์นะคะพี่โทรสอบถามได้ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่จะทักทายกันเข้ามาได้นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะรายการต่อมานะพี่นะนี่จ้าเป็นเสด็จพ่อรอห้านะคะพี่ขาพี่เห็นไหมตรงนี้นะคะจะมีช่องมะกอกนะคะพี่ ด้านหลังองค์พระนะจ๊ะจะมีนี่จ้า ออกรบนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญออกรบนะคะนี่นะคะแบบนี้นะคะนี่จ้า นี่จ้ะพี่มีช้างศึกนะคะพี่เป็นแบบนี้นะถ้าพูดผิดนะต้องขออภัยนะคะพี่ขานี่จ้ะพี่เหรียญนี้สวยนะคะพี่เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะจำง่ายๆเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ท่านได้รับสององค์นั้นลดพิเศษเลยนะคะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ ลงทองมานะคะตรงนี้ลงทองนะพี่นะนี่ลงทองเดิมๆเลยนะคะขึ้นคอมานะคะเจ้าของเดิมเขาใช้แบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่นี่จ้ะใช้พี่ชมใกล้ๆนะนี่ภาพเริ่มชัดแล้วนะคะต้องตั้งระดับมือให้ถูกค่ะพี่ไม่ได้เหมือนในคลิปนะคะ ถ้าคลิปเราจะกดปรับได้ปรับกล้องได้ภาพไม่ชัดเจนพี่ขอเพิ่มเติมได้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ ต่อมานะคะเป็นพระร่วงนะคะพี่ค่ะเป็นพระร่วงนะพี่นะ พระร่วงรางปืนนะคะพี่พระร่วงรางปืนนะคะพี่ค่ะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ขึ้นเอาไปเลี่ยมกรอบขึ้นคอได้เลยนะคะพี่สำหรับพระร่วงองค์นี้สวยนะพี่นะนี่ดูหน้าตาสมบูรณ์เลยพี่ จ้ะเจ็ดร้อยเท่านั้นค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยเท่านั้นนะคะ จ้าฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะคะย้ำย้ำเตือนไว้นะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่ชิ้นนี้จะมีราคาสูงหน่อยนะจ๊ะแต่สวยมากเลยพี่นี่ค่ะ ปลาตะเพียนนะคะพี่ขาหลวงพ่อจงนะคะพี่วัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ ตรงนี้นะคะพี่ เป็นแผ่นทองนะคะพี่พร้อมตะกรุดทองคำนะคะพี่เป็นแผ่นทองพร้อมตะกรุดทองนะคะพี่เป็นแบบนี้เลยนะได้ของเก่ามาแบบนี้เลยนะคะพี่เลี่ยมส้มเลี่ยมส้มเลี่ยมสีส้มนะคะพี่เป็นของเก่านะห่วงไม่มีนะพี่นะถ้าอยากได้ห่วงนะใส่ให้นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะคะพี่ขาหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่หนึ่งพันห้าร้อยนะของเหมามานะคะพี่ราคาแตกต่างกันนะคะองค์นี้หนึ่งพันห้าร้อยนะต่อมานะจ๊ะพี่พี่มาชมพระสมเด็จนะคะพี่ พระสมเด็จนะคะพี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่สวยพี่ลงทองสวยมากเลยนี่กล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนเลยขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะนี่จ้ะ วัดระฆังนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ภาพไม่ชัดเจนพี่ขอเพิ่มเติมได้เลยใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นี่จ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้าหนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งพันสองร้อย ไลฟ์สดนะพี่นะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่มันไม่เหมือนอัดคลิปมันซูมไม่ได้นะคะพี่แต่พี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมนัดมาได้ องค์นี้ก็สวยเช่นกันพี่เป็นวัดระฆังพี่ดูดิสวยมากเลยนะคะด้านหลังนะคะพี่นี่ หลังแบบนี้สวยงามนะคะพี่ด้านข้างนะคะนี่จ้ะ ใต้ฐานนะคะพี่ร้านนั้นมีกรอบขายด้วยนะคะพี่มีกรอบทองไมคอนขายด้วยพี่ท่านใดชื่นชอบกรอบนะคะสามารถสั่งนัดได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะนัดจะเอากรอบมาไลฟ์นะคะพี่ขาแล้วพี่เนาะจะได้ชมหลายๆอย่างนะพี่ชิ้นนี้นะคะพี่หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะคะสำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยเช่นกัน มาชมมาพบกันนะคะพี่ยามเย็นๆนะพี่เนาะต่อมาองค์ที่สามนะคะพี่องค์ที่สามแล้วนะคะสำหรับวัดระฆังนะ องค์ที่สามพี่ชอบเนื้อหาแบบไหนทักได้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้องค์ที่สามแล้วนะคะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชมเพลินๆนะพี่นะเผื่อชอบชิ้นไหนทักนัดได้เลย ฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะคะพี่พอดีนะลืมเอาที่สแกนมาศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้าสวยงามเช่นกันจ้ะพี่จ๋าจ้ะชิ้นนี้ก็สวยจ้า หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ทักทายแม่ค้าได้นะคะพี่คะกดหัวใจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะคะพี่นี่วัดระฆังองค์นี้นะคะพี่สวยเช่นกัน นี่พี่จ๋ารักเดิมๆเลยจ้ะพี่สวยงามรักเดิมๆเลยนะจ๊ะนี่ด้านข้างนะคะพี่ นะคะด้านหลังนะคะพี่นี่ยามเย็นๆนะพี่นะเลิกงานมานะคะเปิดคลิปดูนะคะพี่ช่องเก้าสิบแปดล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ความรู้ไม่มีหรอกพี่ไลฟ์ตามนี้เลย ไลฟ์ตามที่เราขายเลยพี่เราเป็นแม่ค้านะพี่นะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งไปนะจ๊ะพี่ ต่อรองมาได้ทุกรายการนะจ๊ะชอบองค์ไหนต่อรองมาได้เลยนะจ๊ะ มีหลากหลายนะคะพี่ขาวันนี้มีมีน้อยหน่อยนะจ๊ะพี่เพิ่งเป็นครั้งแรกในการไลฟ์สดองค์นี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่รักเดิมๆเลยพี่ดูดิ นะแต่พยายามจะซูมให้พี่เห็นเลยข้างๆนะคะพี่ พี่ท่านใดที่มีไลน์อยู่แล้วนะคะพี่ทักไลน์นั้นมาได้เลยนะชอบองค์ไหนเราลดพิเศษเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ต่อมานะคะพี่เรามาดูนี่จ้ะพี่ นี่เป็น ส่วนสำคัญของ อ่าส่วนสำคัญของช้างนะคะพี่นี่เป็นนี้นะจ๊ะพี่เป็นส่วนสำคัญเลยนะจ๊ะพี่เป็นกระดูกนะคะพี่กระดูกกรามช้างเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่อันนี้เป็นมีดปากกานะคะพี่นี่ สวยเช่นกันจ้ะพี่ราคาเบาๆค่ะพี่ขา นี่เอาที่เก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยสวยงามนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเก้าร้อยนะคะเล่มเล็กเนาะเก้าร้อยต่อมาพี่มาชมนี้อันนี้เป็น ส่วนสำคัญของช้างเลยพี่ใครๆก็ต้องการอยากได้นะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ลายเสมาสวยๆเลยจ้ะพี่เป็นนี่นะคะตรงนี้นะคะเป็นแหนบนะพี่แหนบเป็นเงินนะคะพี่เป็นเงินทั้งหมดนะตรงนี้เป็น งาช้างค่ะพี่หางาเนาะนี่จากงาช้างนะคะพี่พี่อย่าลืมนะคะเข้ามาชมนะคะกดหัวใจให้แม่ค้านะคะพี่สวยงามค่ะมีสองห่วงนะคะพี่สองห่วงนะ ขึ้นคอได้เลยพี่ของสองห่วงนี้เลยชิ้นนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่นี่ถ้าภาพไม่ชัดเจนพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนี่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่ฝากพี่ๆนะคะ กดหัวใจให้แม่ค้าหน่อยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่รายการสุดท้ายของ อี พี เอ่อของคลิปนี้แล้วนะคะพี่เป็นมีดค่ะพี่คะนี่ อ่า ลายน่องฝิงนะคะพี่นี่สวยงามจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่เป็นพระพิฆเนศนะคะนี่สวยๆเลยจ้า ทั้งรวมทั้งหมดนะคะพี่ทั้งด้ามจับและใบมีดนะคะรวมทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดนิ้วใบมีดอย่างเดียวน่าจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะคะไม่น่าจะผิดพลาดไปกว่านั้นนี่พี่ดูนะพระพิฆเนศนะเอ้ยเรียกอะไรพี่ท้าวเวสสุวรรณนะคะงามเลยจ้ะพี่เป็นท้าวเวสนะคะองค์ท้าวเวสสวยงามมาก นี่ค่ะนี่นะคะตรงปอกมีดนะคะมีรอยจานนะคะพี่รอยจานอักขระสวยงามนะคะพี่ขานี่ นี่สวยจ้ะพี่ด้ามนี้จัดว่าสวยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่เย็นๆนะคะพี่เรามาชมคลิป มาชมไลฟ์สดนะคะพี่ช่อง เก้าสิบแปด ร้านนัทพระเครื่องนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะผิดพลาดยังไงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะสำหรับ ไลฟ์นี้นะคะพี่นัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวยจริงจ้ะเล่มนี้สวยจริง หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ๆนะคะฝากเบอร์โทรอีกครั้งค่ะ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า เก้าสิบแปด ร้านนัทพระเครื่องนะจ๊ะพี่ สำหรับไลฟ์สดนะคะต้องขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ ยังไง